สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Once Upon a Karn
พออากา ศ
วันนี้นะคะก็มาตามคำเรียกร้องนะคะ พอดีว่ามีน้องๆหลายคนนะคะ ก็คือขอการเข้ามานะคะ เรื่องการรีวิวหอ7ซึ่งในเว็บไซต์มอเนี่ยมันก็คือจะมีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมคะบางส่วน แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบยังมองไม่เห็นภาพนะคะ ว่าแบบมันเป็นยังไงแบบอัปเดตแล้วเป็นยังไงนะคะ ซึ่งการเนี่ยก็คือไม่เคยอยู่หอ7มาก่อนนะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนนะคะที่อยู่หอ7มาแล้วกี่ปีคะ
3 ปีค่ะคืออยู่ตั้งแต่ปี 1ถึงปี 3นะคะก็คือชื่อนี้นะคะเป็นเพื่อนกับกาย Once Upon a Karn
เราก็คือเพิ่งเริ่มฝึกงานนะคะ เราก็เลย
ใช่ ก็เลยยังใส่เสื้อนี้อยู่ค่ะ
ใส่ชุดนี้อยู่ค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมี Q&A ที่น้องๆได้ถามกันเข้ามาทาง YouTube แล้วก็ทาง IG นะคะ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
ก็ไปดูรีวิวจากนี้ได้เลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับบีนะคะ วันนี้เราจะพามาดูหอ 7กันนะคะ ไปชมกันเลย หอ 7นะคะ จะเป็นหอที่อยู่กัน 4 คน ก็จะเป็นเตียง 2 ชั้น 2 อัน แต่ตอนนี้นะคะ เราอยู่กัน 2 คน เพราะว่าเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ เราก็เลยครองไปเลยโต๊ะ 2 โต๊ะ มาดูโต๊ะกันนะคะ ก็จะมี ตั้งของ แล้วก็มี ชั้น2อัน แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งอะไร แล้วก็มีตู้ เรียงกัน 4 อันแบบนี้เลย เราจะมาดูด้านในนะคะว่าจะเป็นยังไง ลองมาเปิดอันนี้ก็จะเป็น มีที่แขวนเสื้อ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีชั้นเก็บ ไว้ แล้วก็มีด้านล่างรกนิดนึง ที่เก็บของนะ แต่ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ แล้วก็มีอีก ด้านบนสุดมันสูงแล้วก็ห้องเราน่าจะเป็นห้องพัดลม ก็จะมีพัดลมอยู่ด้านบนตรงกลางห้องเลย 1 อัน แล้วก็เราก็เลย พามา จ่อเตียงเลย 1 อันนะคะ ระเบียง แบบนี้เลย อุ้ย ดีงาม ตรงนั้นจะเป็นตึกวจก.นะคะ แล้วก็เห็นไหมอะ ตรงนี้ หลังคาเขียวอันเป็นโรงช้าง ก็คือกินอะไรไปไหนก็คือสะดวก ส่วนตึกนี้นะคะจะเป็นหอ 12 นะคะ แล้วก็ตึกนั้น หลังคา ดำจะเป็นหอ 15 ค่ะ แล้วก็อันนี้หอ 9ก็คือก็ใกล้กับหอเพื่อนๆกัน แล้วก็อันนี้ที่แขวนเสื้อ ประมาณนี้เลย ไว้นะคะ เราจะพาไปดู มืดจัง แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำก่อนเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้กดน้ำน้ำเย็น แล้วก็จะมีถังขยะนะคะ มีไม้กวาด พาไปดูในห้องน้ำกันต่อ อุ้ยห้องน้ำ ใจ อันนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เอาไว้ซักผ้านะคะ ล้างจานต่างๆ อันนี้เป็นวิว ด้านหลัง มาดูห้องน้ำนะคะ เป็นยังไง ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ มีกี่ห้อง 1 2 3 4 มี5ห้องนะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเหมือนกัน เป็นไว้อาบน้ำเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องส้วม ก็ห้องส้วมก็จะมี 1 2 3 4 5 5 ห้อง อาบน้ำ5ห้อง แล้วก็ห้องส้วม5ห้องนะคะ อันนี้ก็คือเป็นถังขยะที่เอาไว้แบบที่เราแยกขยะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องปริ้น แล้วก็ อย่าลืมเอาบัตรนะคะ อันนี้จะเป็นบัตรชั่วคราว เพราะว่าอยู่ซัมเมอร์นะคะ ถ้า เปิดเทอมจริงๆก็คือจะได้บัตรใหม่นะคะ เป็นบัตรแข็งแทน ตรงนี้นะคะ เป็นที่อ่านหนังสือนะคะ หรูหราเป้า ปังมาก แต่ยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ซักผ้านะคะ คือหอข้างๆนะคะ จะเป็นหอ15นะคะ ตะเอถึงแล้ว ไม่รู้มีเครื่องเสียบ้างไหม ใช้งาน4เครื่องคืออะไร แต่ว่าเวลาซักผ้าก็คือต้องดูดีๆนะว่าแบบมีเครื่องไหนเสีย เครื่องไหนใช้ได้ อันนี้คือเอาไว้แขวนเสื้อได้ คือถ้าใครแบบซักผ้าแล้วแบบขี้เกียจเอาขึ้นไปเพราะมันหนักก็คือมาตากตรงนี้ได้ นี่นะคะ อันนี้เป็นหอ12ค่ะ แล้วก็หอ7เป็นไงสวยไหม น่าอยู่นะ ใช่ ที่นั่งก็เยอะ ต้นไม้ก็เยอะ ก็ตรงนั้นจะเป็นหอ34นะ ที่เห็น เรามาสัมภาษณ์คนที่อยู่หอ7มา4ปีนะคะ เป็นไงบ้างคะ ดีใช่ไหม ดี ก็ด้านล่างก็จะมี ยามนะยาม เอาไว้ตั้งบัตรต่างๆ แล้วก็มีเช็คอุณหภูมิอะไรอย่างนี้ ฮัลโหล นี่คือเจียเจียนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงค่าหอของหอ7กันนะคะ
ใช่
หอ7ก็จะมีห้องพัดลมกับห้องแอร์นะคะ ห้องพัดลมนั้นเทอมละเท่าไหร่คะ
3,000 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ ตอนนี้ก็คือลดเหลือ 2,700 ต่อเทอมค่ะ แต่ถ้าเป็นห้องแอร์นะคะ ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 4,000 บาทต่อเทอม แต่ว่าช่วงนี้ก็คืออยู่ที่ 3,600 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ3,600 บาทเท่านั้นแต่ว่าก็ต้องจ่ายค่าไฟแยกนะคะจะเป็นมิเตอร์ของแอร์โดยเฉพาะค่ะ
ใช่ค่ะ
กับพัดลมระบายอากาศเนาะ
แต่ถ้าเป็นห้องพัดลมก็คือ ค่าไฟก็คือฟรีไม่ต้องจ่าย
ข้อดีก็คือห้องน้ำเราใช้ห้องน้ำรวมก็จริงแต่ว่าห้องน้ำก็มีหลายห้องแล้วก็ไม่ต้องทำความสะอาดเองด้วย สะดวกมากค่ะ แล้วก็ค่าไฟค่าน้ำไม่ต้องจ่ายถ้าเราอยู่ชั้นพัดลมใช่ไหมคะ
จะถึงโรงช้างกันแล้ว เดินไปเดินมา ก็คือถือว่าไม่ได้ไกลจากโรงช้างสักเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น สำนักงานหอพักนักศึกษานะคะ ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถมาติดต่อตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น ป้อมยามนะคะ
รีวิวการจองหอค่ะว่าแบบมันเต็มเร็วไหมแบบเว็บไซต์การจองหอมันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าแบบว่าเราจองหออะถ้าเป็นปีหนึ่งเขาจะให้จองแค่ปีหนึ่งด้วยกันมันก็แบบเต็มไม่ค่อยเร็วอะเพราะว่าคู่แข่งมันน้อยอะแต่ถ้าปีสองขึ้นไปอะเขาจะให้เวลาในการจองคือวันเดียวกันเลยปีสองปีสามปีสี่ เว็บมันล่มบ่อยมากก็คือถ้าจะจองให้ได้หอที่อยากได้ก็คือต้องมีเน็ตที่เร็วแล้วก็อุปกรณ์ที่ดีมากๆถ้าสมมติว่าคนไม่ทันนั้นคือต้องไปอยู่หอนอกไปเลยอ่ะมันก็จะลำบากเพราะว่ามันก็ต้องมีมอไซค์แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นไปด้วย
แล้วเวลาการจองเนี่ยแบบเราแบบจะจองอยู่กับเพื่อนได้ไหมแบบ
มันได้อะแต่ว่ามันยาก
7311ใช่ไหม
7311
อ่ะแล้วเราอยากอยู่กับเพื่อนเสร็จทีนี้เราก็
แล้วก็เล็งเล็งไปเลยอะว่าเจ็ดหอเจ็ดอยู่ชั้นสามแล้วก็
ใช่เราก็นัดกับเพื่อนว่า 731ชั้น 3 ห้อง11
กดห้องนั้นไปเลยแล้วก็เพื่อนก็ต้องกดห้องนั้นไปเลย
ใช่ กดห้องนั้นพร้อมกันใช
ใช่แล้วก็ไปยืนยันสิทธิ์เหมือนถ้าเรากดปุ๊บมันจะมีให้แบบว่า
่
accept อะ
อืม
เออยอมรับอะแล้วถ้าเรายอมรับแล้วก็มีรายชื่อเราอยู่ในนั้นอะแล้วก็เห็นรายชื่อเพื่อนอยู่ในนั้นด้วยแล้วว่าโอเค
อืม อืม ใช่
แต่ถ้าสมมติว่า มันเด้งออกมาก็คือก็ไม่ได้
ก็คือไม่ได้ใช่ก็ต้องรอเพราะว่าเว็บหอก็คือ
มันช้ามากอะเพราะว่า
ช้ามากแบบล่มบ่อยมาก
คนมัน คนอยากอยู่เยอะแล้วจำนวนห้องมันน้อยอะ
ใช่ใช่ก็คือแบบแย่งกันที่แบบบัตรคอนเสิร์ตการเข้าหอเนี่ยแบบต้องใช้เอกสารอะไรแล้วก็ตอนช่วงโควิดเนี่ยแบบเข้ายังไง
ในตอนแรกคือเราจ่ายค่าหอก่อนก่อนที่จะเข้าหอก็จะมีใบเสร็จซึ่งต้องปริ้นเว็บซิสแล้วก็ต้องมีบัตรนักศึกษาด้วยมายืนยันก็มายืนยันใต้หอได้เลยมันจะมีสำนักงานรู้สึกว่าถ้าปีหนึ่งบัตรประชาชนอยู่เลยเพราะว่าเรายังไม่ได้บัตรนักศึกษา
ก็คือ แล้วคือการเข้าหอในช่วงโควิดเป็นยังไงบ้างคะตรวจ ATK หรือเปล่า
อ่ะใช่แต่ว่าของเหมือนปีที่แล้วมีตรวจ ATK ก็คือไม่ติดอะไรแล้วก็เข้าได้ปกติตามที่บอกเมื่อกี้แต่ถ้าปีนี้ไม่ได้ตรวจอะไรเลย
โอเคค่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้ย้าย
ย้ายมาอยู่ด้านนอกแล้วค่ะ เพราะว่าฝนหยุดแล้วเมื่อกี้มันฝนตกนะคะ
ใช่แล้วก็โดนไล่ที่เวลาเข้าออกหอมีไหม
คือไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเลยเวลาของเขา
เที่ยงคืนถึงตี 5ไหมปกติ
ก็คือเขาให้จดชื่อเหตุผลนั้นที่เข้าหอช้าคืออะไร
การรับพัสดุไปรษณีย์เป็นยังไง
ถ้าไปรษณีย์เขาจะส่งมาที่ใต้หอเราเลยมีไลน์กลุ่มหอ 7ใช่ไหมวันนี้ถึงใช่ไหมเขาก็จะถ่ายรูปมีพัสดุของใครบ้างมาถึงวันนี้แล้วก็ไปรับได้ใต้หอเลย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเคอรี่เป็นเอกชนนะคะเขาก็จะโทรแล้วก็ร้อนต้องไปรับด้านหน้า
ตรงที่เป็นศาลา
จะมีตรงนั้นมันจะมีกล่องให้เหมือนถ้าสมมติว่าเราไม่ว่างเราเรียนอยู่เราติดแลบอยู่เราก็ให้พี่เขาใส่ในมันจะมีลังแบบเคอรี่ลัง
หน้าโรงช้าง
Shopee ลังลาซาด้าแบบว่าแยกไว้เลย
หอเจ็ดห้องธรรมดาเต็มเร็วมากไหมคะได้ยินมาว่าเร็วอย่างกับกระต่าย
ห้องปกติก็คือห้องพัดลมเหรอคะจอง
ห้องพัดลมเพราะว่าเคยจองแต่ห้องแอร์
อ๋อ ก็หมดเร็วส่วนใหญ่
ห้องแอร์น่าจะหมดเร็วกว่าหอห้องพัดลมแต่ว่าห้องพัดลมก็เร็วนะ
ขอบอกไว้ก่อนห้องแอร์คือชั้น5ของหอนี้ใช่ของหอ 7
ใช่ หอมหาลัยอ่ะมันจะมีแค่หอ7นะคะที่มีห้องแอร์ซึ่งห้องแอร์จะอยู่แค่ชั้น5ชั้นเดียว
พระอาทิตย์ตกทางไหนคะห้องด้านหน้าหอ
ห้องด้านหน้าเลยใช่ตรงข้ามก็คือเป็นตึกวจก.จะเป็นวิวภูเขาอะไรเงี้ยก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น
แต่ห้องด้านหลังน่าจะไม่ร้อนนะเพราะว่า
ด้านหลังไม่ร้อนมีลมพัดตลอด
ใช่ แล้วหอ7ห่างไกลจากโรงอาหารหรือแหล่งหาของกินไหมคะ
ถ้าสำหรับพี่นะถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ
ก่อนโควิดนั้นก็คือมันประตูตรงหอ34มันจะเปิด
มัน ใช่เรา
แล้วก็ตรงวจก.เนี่ยมันจะเปิดแต่ว่าพอโควิดปุ๊บแล้วมันปิด
มันก็ต้องเดินอ้อมหน่อย
มันก็ต้องเดินอ้อมไป
ก็คือเคยจับเวลาก็คือถ้าจากใต้หอ7ไปที่โรงช้างแบบอ้อมนะก็คือประมาณ4 นาทีอะแต่ถ้าเปิดประตูน่าจะแป๊บเดียว
สบายและกว้างกว่าหอ15ไหมเพราะมันห้อง4คนถ้าเทียบกัน
ไม่เคยอยู่หอ15นะแต่ว่า
ไม่เคยอยู่หอ7เหมือนกัน
มันไม่ได้อึดอัดอะเพราะว่าเตียงมันก็สองชั้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็โต๊ะเรียงตรงนี้แล้วก็ตรงกลางอะ มันสามารถแบบนั่งกินด้วยกันแบบตั้งวงได้อะ
ส่วนหอ15นะคะก็กว้างก็มีพื้นที่ให้สำหรับแต่ละคนได้เหมือนกัน
แล้วห้องหอ15นี่มันจะแบบเป็นสัดส่วนเลยปะแบบว่าเตียงแล้วก็
ใช่เตียงโต๊ะเตียงโต๊ะเตียงโต๊ะใช่
ตู้ แบบนี้ แต่ว่าถ้าหอ7ก็จะเป็นโต๊ะเรียงกันเลยอะสี่ที่นั่ง
4 โต๊ะใช่
เวลาอ่านหนังสือพร้อมกันก็ติดกันเลย
ก็แล้วแต่ความชอบของคนอะเนาะถ้าสมมติว่าเราอยู่กับเพื่อนเราก็จะไม่รู้สึกอะไรเงี้ยใช่แต่ถ้าคนแปลกหน้าเราก็อาจจะ
ไม่รู้สึกอะไร
มีเครื่องซักผ้าใต้หอไหมคะก็คือมีนะก็คือมีรีวิว
มีใช่มีประมาณ4
ไว้แล้วแล้วเขาซักชนกันไหมคะลง
ข้อ มันแล้วแต่วันอะแบบว่าถ้าสมมติว่าเราโชคดีวันนั้นแล้วก็ซักได้เลยแต่ว่าวันที่คนชอบซักเยอะๆลงมามันก็ ตั้งแล้วก็รอแบบจับเวลา1 ชั่วโมงเงี้ยแล้วก็ลงมาใหม่มาดูเอ้า มีคนตัดหน้าอีกแล้วประมาณเนี้ยก็จะมีเกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่ว่าวันที่แบบเครื่องโล่งๆอย่างเงี้ยก็มีก็ต้องทำใจอะเพราะว่าแบบว่าเราก็อยู่หอแบบเนี้ย
ก็ ก็แล้วแต่ดวง <laughs> ก็แล้วแต่ดวง เออใช่มีตู้เย็นไหมแบบทำอาหารในห้องได้หรือเปล่า
ต้องทำใจเนาะ ไม่มีเลยก็คือแล้วก็ทำอาหารก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้แบบเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นไปบนห้อง
พวกกระทะแต่ว่าถ้าการน้ำร้อนนั้นน่าจะเอาขึ้นไปได้
ก็น้ำร้อนก็ไม่ได้นะ
ก็น้ำร้อนไม่ได้เดี๋ยว
คือน้ำร้อนอ่ะมันมีตู้กดน้ำร้อน
อ๋อมีตู้กดน้ำร้อน
ก็คือตู้กดน้ำร้อนมันจะอยู่ติดกับตู้กดน้ำเย็นเลยแต่ว่าอยู่ชั้น3แล้วก็อยู่แค่มีแค่ฝั่งเดียวปีกฝั่งซ้าย
เอารถเข้ามาได้ไหม
คือถ้าสมมติว่าเราขนของขนสัมภาระอะไรเงี้ยพ่อแม่สามารถเอารถมาขนเข้าไปได้แต่
ถ้าเป็นช่วงปกติคนที่จะเอารถมอเตอร์ไซค์เข้าได้คือมีแค่คณะกรรมการหอ ใช่แต่พอโควิดปุ๊บรู้สึกว่ากรรมการหอก็เอามอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วข้อดีข้อเสียของหอคิดว่าเป็นไงคะอยู่มา3
หอ
ปีแล้ว
ข้อดีก็คือมันไม่ต้องทำความสะอาดเยอะอะแบบห้องน้ำอะมันก็ใช้ห้องน้ำรวมมันแล้วก็มันไม่ได้สกปรกนะมันสะอาดเพราะว่าแม่ ป้าแม่บ้านนั้นก็คือทำทุกวันก็ห้องนั้นมันก็กว้างอะแบบว่าถึงแม้จะอยู่สี่คนอะแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรแต่ถ้าข้อเสียถ้าคนไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆก็ไม่โอเคอะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสุ่มได้ใครมันสี่คนอะแล้วก็แบบอาจจะถ้าต่างคณะหมดอะไรเงี้ยกิจกรรมในช่วงนั้นอาจจะต่างกันอะแล้วก็เออ
ไลฟ์สไตล์ในชีวิตอาจจะต่างกันบางคนแบบอาจจะเล่นเกมหรือบางคนอาจจะนอนเร็วบางคนอาจจะอ่านหนังสืออะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ ก็ถ้าให้ดีก็คือก็อยู่กับคนที่รู้สึกแบบโอเคสบายใจอัน
อืมอืม
ก็จะดีมาก
อืมสวัสดีค่ะแล้วเราก็มาพบกับเพื่อนที่อยู่หอ
น่าเห็นดูไป
เคยอยู่หอเจ็ด
เจ็ดกันอีก
คนนี้เคยอยู่ตอนปีหนึ่งนะคะรู้สึกยังไงบ้างแบบข้อดีข้อเสีย
รู้สึกว่าสบายนะเหมือนกับตอนปีหนึ่งเขาก็ยังให้เป็นเก้าอี้เหล็กใช่ไหมแล้วก็ชั้นห้าเนี่ยมันมีแอร์มันก็จะเย็นมาก
คนเนี้ย
แต่ว่าพอนี้เขาปรับปรุงแล้วก็คือเป็นเก้าอี้ทุกชั้นนะก็จะเป็นเก้าอี้ที่แบบสบายขึ้นใช่แต่มันเป็นแบบพลาสติกอย่างดีแล้วก็รองรับกับส่วนโค้งการนั่งของเราข้อเสียก็คือตากผ้านี่แหละลมมันจะแรงใช่ไหมผ้าก็จะตกเคยตกไปข้างล่างสองครั้งก็ไปตามเก็บก็เก็บง่ายอยู่ใช่แต่ว่าควรจะอะไรหนีบๆหน่อย
พลาสติก แต่ว่าตอนอยู่กับเพื่อนเราก็ต้องmanage เวลาในการเปิดแอร์ด้วยเพราะว่าต้องจ่ายค่า
ใช่
อ๋อ
ไฟใช่
ก็ชั้นห้า
แบบว่าต้องตกลงกันดีๆว่าต้องเปิดเวลานี้ถึงเวลานี้เพื่อประหยัดค่า
เดี๋ยวตีกัน เดี๋ยว
ไอ้ห้องนี้
ไฟมันจะมีมาตรการประหยัดค่าไฟ
ใช่ใช่
ห้องนี้เปิดตอนไหน
เปิด 4 ทุ่มแล้วก็ปิดตอนตี
เปิด 4 ทุ่มเออ
5จะประหยัดค่าไฟก็คือตกเดือนก็คือ200ถึง300กว่าบาทใช่
ใช่ ต่อคนใช่ไหมเออ
ต่อคนใช่ไหม อันนี้ต่อคนก็คืออยู่กันสี่คน
ต่อคนต่อคนเหรอ ไม่ใช่นะมันต่อเดือนนะ
แต่มันก็ถูกกว่าวันเดือนแรกเราเป็นพันเลยนะ <laughs> เดือนแรกเราเป็นพันหารกันแบบ
ใช่ใช่ ก็คือ เรามีข้อผิดพลาดแล้วเราก็เรียนรู้ที่จะแก้ไข
สองสามร้อยนะ
ข้อเสียอีกอย่างก็คือเหมือนมันอยู่สี่คนใช่ไหมแต่ดูที่ตากผ้าสิ เล็กกระจิตริด มันก็ต้องแบบผัดกันวันนี้ฉันซักผ้าฉันตากเอาของฉันแห้งแล้วเอาเธอคนต่อไปหรือไม่ก็แบบพยายามเบียดเบียดนี่ก็คือข้อเสีย
นะ
เห็นว่าเมื่อก่อนตอนเทน้ำซักผ้าแล้วมัน
อ๋อ
อ๋อใช
หล่น
ใช่เป็นเหตุทะเลาะวิวาทกันใหญ่โตใน
่ ทะเลาะวิวาท
แชทกลุ่มแชทกลุ่มไลน์
ในกลุ่มไลน์ ไอ้ท่อระบายอ่ะ
มันตรงกับ
มันตรง
มันตรง
ที่ตัก
กับชั้นล่างใช่คนที่อยู่ห้องชั้นบนเนี่ยบางทีอาจจะแบบต้มมาม่าใช่ไหมแล้วก็ขี้เกียจเดินไปห้องน้ำอ่ะไปห้องน้ำรวมใช่ก็เทลงท่อข้างหลังทีนี้ก็มีแบบในแชทกลุ่มก็บอกว่าชั้นบนคะห้อง
กับชั้นล่างอะ ก็เท เลย
XXX อย่าเทน้ำลงมาด้านล่างได้ไหมคะเพิ่งซักผ้าเสร็จเนี่ยเศษมาม่าตกใส่เสื้อเลยอะไรแบบนี้อะไร
แล้วตอนนี้
ห้องด้านล่าง
เขาซ่อมแล้วยัง
ไม่
ก็ไม่นะ
ก็เป็นห้องแบบนี้ทุกห้องเลยนะ
แต่ว่าก็คือโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ทิ้งแบบพวกเศษอาหารนะเพราะว่ากลัวจะโดนด่าเพราะว่า
เออไม่ทิ้งอยู่แล้วอะ
มันแรงมากเลยนะเขาระบุห้อง
โอ
ว่าห้องไหนเพราะว่ามันตรงกันไงแล้ว
้
แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นแค่น้ำอ่ะเขาไม่ทิ้งกันหรอกไอ้พวกแบบนั้นอ่ะ
ก็บอกในกลุ่ม ใช่ ก็ไปทิ้งในห้องน้ำสะดวกที่สุดก็ต้องเดิน
อืมอืมอืม
แล้วแบบจะล้างมือนิดหน่อยก็ต้อง
บ่อยๆ
ก็ต้องเดิน
เดินไปห้องน้ำ
เหมือนนี่ก็เคยรีวิวเรื่องเครื่องซักผ้าใช่ไหมนี่ก็จะรีวิวความสะอาดเคยสงสัยว่าทำไมซักแล้วเนี่ยน้ำยาปรับผ้านุ่มมันไม่หอมเลยใส่ให้ตายไงก็ไม่หอมก็คือ
ใช่ใช่ อ๋อ
ตอนที่มันแบบหมุนหมุนอยู่เพื่อที่จะเวทน้ำหนักว่ามันหนักเท่าไหร่นะแล้วก็ค่อยใส่น้ำอ่ะตรงช่องที่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมันไม่มีฝาปิดมันเป็นแบบเปิดเลยแล้วพอน้ำลงก็ลงจอกลงไปในน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ระเหยหายไปตั้งแต่น้ำแรกของการซักผ้าแล้วเวลาซักผ้าก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอ่ะที่มันเป็นผงอ่ะมันยังเป็นเกาะตรงผ้าอยู่เลยก็คือมันปั่นอย่างเงี้ยงอก งอกงอกผ้าก็จะสะอาดมากเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบซักผ้ากับมือพอซักผ้ากับมือก็มีปัญหาเรื่องอ้าวเทน้ำอะไรอย่างนี้ก็เป็นปัญหาต่อๆกันไปปัญหาเรื้อรัง
อืม
นั่นแหละทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
การเดินทางไปคณะต่าง
การเดินทางถ้าใครอยู่วจกคือใกล้สุดเพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกันเลยคณะวจกจะติดกับคณะศิลปศาสตร์
ๆอืม
แล้วก็รัฐศาสตร์ก็อยู่ใกล้ๆกัน
อืม นิติศาสตร์นิติศาสตร์ใช่
นิติศาสตร์ว่าถ้าคณะอื่นนะก็ต้อง
ก็มันก็จะมีรถขาว
ซึ่งก็
มันจะจอดอยู่ที่โรงช้าง
หน้าโรงช้างใช่
ใช่แล้วเราก็แบบไปขึ้นรถขาวแล้วก็ไปตามคณะต่างๆคณะแพทย์ก็นั่งสายสองใช่ไปลง
อืม สอง คณะวิศวะก็สายสาม
เออคณะวิศวะสายสามคณะสัตวะก็สายสามใช่
ก็สุดท้ายก็จุดรวมก็อยู่ที่โรงช้างอ่ะ
สุดท้ายใช่อยู่ที่โรงช้างอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิวคลิปหอ7นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่ต้องการหาหอในมออยู่นะคะแล้วก็จะได้เห็นสภาพที่แท้จริงของสภาพหอนะคะในช่วงนี้นะคะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะช่วงโควิดมันก็หลายหลายปีแล้วเขาอาจจะแบบเริ่มปรับเปลี่ยนมากขึ้นบ้าง
อืม ใช่ใช่หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อเหมือนกันนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะไปแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบาย
นะ ค่ะบ๊ายบา ย